ทุกคนได้ดูข่าวแล้วหัวใจจะวายเหมือนผมไหมครับ คุณกันจอมพลังที่ผมแบบชื่นชมแล้วเขาเป็นเสียงให้ประชาชนมากมายเนี่ยกลับกลายเป็น มูลนิธิกันจอมพลัง ถ้ายกเลิกแล้วทุกอย่างจะไปอยู่ในมูลนิธิธรรมนัสเป็นการครอบครองกรรมสิทธิ์อย่างชอบธรรม โอ้ my god นี่มันขาวเป็นแป้งเลยครับ คือไม่อยากโจมตีเลยอ่ะเพราะเขาทำดีเพื่อสังคมมาก แต่ไม่ใช่ว่าคนที่ทำดี แล้วมันสามารถปิดบังความผิดหรือว่าสิ่งที่มัน ต้องมาฟอกขาวได้นะ คือเห็นใจคุณกันนะ แต่คุณกันดันเลือกคบคนผิดตั้งแต่ก้าวแรกอะ ตั้งแต่ทำหวยตั้งแต่ทำลอตเตอรี่ อะไรก็ตาม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ อะไรผิดก็ว่าตามผิดถูกก็ว่าตามถูก คือเราคนไทยเนี่ย ดีใจที่เขาเป็นฮีโร่มากๆนะ ไม่มีใครเสียสละทั้งงานการชีวิตชีวิตครอบครัว ห่างเมียห่างลูกเนี่ยไปทำเพื่อประเทศชาติได้ขนาดนั้น แต่ในขณะเดียวกัน ก็ดันมีเพื่อนหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ารุ่นพี่ที่เคารพหรือเรียกว่าพ่อบุญธรรมก็ได้ มีความแบบไม่ขาวสะอาดแบบนั้น และดันเป็นรองนายกอีกคือ เหนื่อยมากครับวันนี้มัน คราวหน้าที่เลือกนี่ไม่รู้จะเลือกอะไรแล้วฮะ แดงผมไม่เอาแน่นอน ส้มผมไม่เอา น้ำเงินผมท้อเลยแม่ตอนเนี้ย ผมจะเลือกใครครับท่าน ผมอยากเลือกอีกท่านหนึ่งครับ พลเอกท่านหนึ่งที่ท่านออกมาพูดว่าจะปฏิรูปตำรวจ และระบบข้าราชการให้ชัดเจน ไม่ให้ตำรวจเนี่ยรวบหัวกินหาง CSI หรือตรวจนิติวิทยาศาสตร์แยกออกมาเป็นหน่วยของตัวเอง พิสูจน์หลักฐานแยกเป็นหน่วยของตัวเอง อะไรแบบเนี้ย ผมว่าแฟร์ต่อคนไทยมากๆ เพราะตอนนี้นักการเมืองมันกัดกินบ้านเราจนไม่เหลือพื้นที่ขาวสะอาด หรือว่าพื้นที่ให้ประชาชนได้พึ่งพิง ในเรื่องของความยุติธรรมอีกต่อไปแล้วนะครับ ตรงนี้ผมขอทุกคนคนละเมนต์แล้วกันว่า เราควรจะเลือกใคร แล้วเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร เลขคำถามหนึ่งนะครับ คุณยังเชื่อในกันจอมพลังหรือไม่ ผมขอคนละเมนต์ครับ ผมเองก็เจ็บปวดไม่ต่างกับทุกคน